สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ในวิดีโอตัวนี้เนี่ยจะพูดถึงวิธีการนะครับอ่า export format file นะครับ ที่เหมาะสมกับการอ่าเป็น final นะครับของตัวโปรเจกต์ของงานนะฮะ ผมจะเริ่มนะครับจากการใช้ตัว export ใน Premiere ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าจะต่างนิดนึงกันตรงที่ว่าผมจะใช้ format codec นะครับอ่า format codec ที่เรียกว่าเป็นถ้าจะเอ่อเป็นมาตรฐานสากลที่มันค่อนข้างโอเคนะครับ ก็คือ format ของ D N DNxHD นะครับอ่าเป็น codec นะครับของ Avid นะครับ เราสามารถโหลดมาใช้ได้ฟรีนะครับ ซึ่งพอโหลดเสร็จเนี่ยนะฮะก็เลือกเอาได้นะครับว่าจะใช้เป็น Windows หรือว่าเป็นตัว Mac นะครับ ก็ถ้าโหลดตัวนี้มานะครับ เราก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ เวลาที่เราเข้าไป Export นะครับไฟล์ใน Premiere เนี่ยนะฮะมันก็จะมีoption ให้เลือกนะครับ แล้วตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับวิดีโอของผมนะฮะผมโอเคกับวิดีโอที่ตรงนี้มีนาทีอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ผมจะ export ไฟล์ตัวนี้ออกไปนะครับ เข้าไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์นะฮะ แล้วก็ไปที่ export media นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่า setting ที่ผมจะเซตให้ดูนะครับอ่าปกติเนี่ย ผมจะแนะนำให้ใช้นะครับเป็น QuickTime นะครับสำหรับตัวไฟล์วิดีโอของคุณนะครับ ไฟล์ที่เป็นตัวตัว Final นะครับที่เป็น Master นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะ render นะครับสำหรับไฟล์ที่เป็นสำหรับ Streaming นะครับ หรือว่าสำหรับเว็บไซต์นะครับสำหรับอัปโหลดลง YouTube ลง Vimeo นะครับ ผมจะแนะนำเป็น เอช สอง หก สี่ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูไฟล์การ setting ค่าสำหรับไฟล์ Master ก่อนนะครับ คือ QuickTime ตัวนี้นะครับ Preset ตรงนี้ผมเซตเป็น Custom นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ ชื่อขนาดไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์ของคุณว่าคุณตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าต้องการให้ export นะครับตัววิดีโอนะครับ ก็ติ๊ก export วิดีโอไปนะครับ ถ้าต้องการให้ export audio ก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของวิดีโอ codec นะครับ จะมีให้เลือกนะครับ ถ้าเรา install ตัว Avid codec ไปเนี่ย จะแนะนำให้เลือกใช้นะครับ คือ Avid นะครับ DNxHD codec ตัวนี้นะครับผมมองว่ามันเป็น codec ที่ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับถ้าเทียบกับ Apple ProRes เนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีนะครับ เท่าๆกัน แต่ว่าข้อดีของตัว Avid DNxHD ข้อนี้นะฮะคือมันเป็น cross format นะครับ คุณสามารถที่จะ install มันนะครับ แล้วก็ใช้ในโปรแกรมเนี่ยในหลากหลายแพลตฟอร์มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mac นะครับ เป็น Windows หรือว่าเป็น Linux ก็ตามนะครับ ใน Codec Setting นะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมก็จะเลือกนะฮะเอ่อเป็นตัว color mode level เนี่ยเป็น เจ็ดสิบเอ่อเป็น เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ alpha เนี่ยเป็น none นะครับ ส่วนตัว resolution ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมก็จะเลือกเป็นเอ่อถ้าในที่นี้นะครับ ผมทำงานนะครับกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ที่เป็นตัว final output ของเราที่เราจะ render กันนะครับ ก็จะมาดูที่ว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ของผมเนี่ยนะฮะ มันสามารถ render แบบแบบไหนได้บ้างนะครับ ผมก็จะดูนะฮะ DNxHD ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปปรับในส่วนของเอ่อตัว Video Setting ทีหนึ่งนะฮะ ก็จะเลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ slash ยี่สิบห้า นะครับ ที่ต้องเลือก ยี่สิบห้า เนี่ย เพราะว่า frame rate ที่เราจะใช้คือ ยี่สิบห้า นะครับ DNxHD นะครับ ซี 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 สิบ บิตนะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมก็จะคลิกเลือกตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ในตัวตัว quality เนี่ย ผมก็ปรับเป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ width and height เนี่ย ผมก็จะใช้เป็น หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ คูณ เจ็ดสองศูนย์ นะครับ frame rate นะครับ เป็น ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ เพราะว่าเราทำงานอยู่ในระบบของ PAL ที วี นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบนะฮะที่เราใช้ฉายนะครับสำหรับวิดีโอนะฮะในประเทศไทยนะครับ File Output เนี่ยผมเลือกเป็น File Order เนี่ย Order เนี่ยผมเลือกเป็น Progressive นะครับ Aspect Ratio เนี่ยผมเลือกเป็น Square Pixel นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Depth นี่ผมก็ไม่ได้ยุ่งมันนะฮะ ปล่อยมันไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในตัวล่างตัวนี้นะครับ ผมก็จะเลือกติ๊กถูกตรงนี้นะครับ คือ use maximum render quality นะครับนะฮะใน audio นะครับสำหรับตัวเสียงนะครับ ผมจะแนะนำให้เลือกเป็น เอ เอ ซี นะครับ เอ เอ ซี ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นี่ผมจะเลือกเป็น สี่สิบแปด เค นะครับ หรือ สี่หมื่นแปดพัน เฮิรตซ์นะครับ เลื่อนลงมานะครับ มันจะมี bitrate เนี่ย bitrate สำหรับ audio เนี่ย ผมจะเซตให้เป็น สามร้อยยี่สิบ นะครับ เค บี พี เอส นะครับ นี่ก็ผมก็จะได้แล้วนะฮะสำหรับตัว setting และวิดีโอนะครับ แล้วก็ audio ของผมนะครับ ในส่วน caption เนี่ยเอ่อไม่ได้ไปยุ่งมันนะครับ publish นะครับ ถ้าคุณจะต้องการ publish ไปในพวก Vimeo นะครับ หรือว่า YouTube ก็ติ๊กนี้ได้ แต่ผมจะแนะนำว่าเวลา publish ไปพวก Vimeo หรือ YouTube แนะนำให้ไป publish ในตัวของตัวเว็บเลยจะดีกว่านะครับหรือว่าผม setting ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมอยากจะเซตค่าตรงนี้ไว้นะครับ ผมสามารถกดคลิกนะครับตรงนี้นะครับ เพื่อ save preset ของผมได้นะครับ ผมคลิกไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมตั้งชื่อนะครับ ผมผมว่าเอ่ออันนี้ผมตั้งชื่อเป็น pro นะครับ pro underscore d pro master นะครับ ProMaster D N X H D นะครับ underscore เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ จะตั้งไม่ตั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่อันนี้ผมเซฟไว้เผื่อที่ว่าผมต้องการที่จะใช้มันทีหลังนะครับ ผมก็กดเซฟไปนะครับ นี่ก็เป็น preset ของผมนะครับ คือ ProMaster underscore D N X H D เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามารถกด export ได้เลย หรือผมจะกด Q ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ว่าผมต้องการที่จะ export ไฟล์หลายไฟล์นะครับ หรือว่าหลาย format นะครับ ยกตัวอย่างในที่นี้นะครับ จะ render ไฟล์ format ตัวนี้นะครับ กด Q ไปก่อนนะครับ มันจะถูกส่งเนี่ย data เนี่ยจะถูกส่งเข้าไปที่ media encoder ตัวนี้นะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัว media encoder เนี่ย มันจะเป็นเหมือนอตัว hub นะครับ ที่เอาไว้สำหรับแปลงไฟล์นะครับ ซึ่งตัวจริงๆ แล้วตัว Premiere เนี่ย มันก็จะแปลงไฟล์ตัวนี้แหละครับ แต่ว่าในตอนที่มัน encode เนี่ยนะฮะ มันไม่ได้ให้เราเห็นเท่านั้นเองนะครับ แต่วันนี้เนี่ยพอมันเป็นใช้ระบบ Queue เนี่ย มันจะเข้ามาที่ตัว encoder ตัวนี้นะครับอย่างนี้ก็จะให้เห็นแล้วว่าว่าที่ผมเลือกไว้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะนี่ก็จะเป็นตัว ProMaster ของผมนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลนะครับคร่าวๆนะฮะทีนี้นะครับผมต้องการที่จะ export อีกไฟล์หนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมจะ export นะครับสำหรับไฟล์ที่เป็นสำหรับเว็บนะครับ ก็จะใช้คำสั่ง export เหมือนเดิมนะครับ เลือกที่ media นะครับ ใน media ตรงนี้นะฮะอันนี้ผมจะเลือกเป็น Pro Master ที่ผมเซตไว้นะครับ ตัวแรกนะครับ ผมก็เลือกเป็นเอ่อผมจะเลือกเป็น QuickTime เปลี่ยนจาก QuickTime นะครับ เป็น เอช สองหกสี่ ตัวนี้นะครับตัว preset เนี่ยนะฮะผมก็สามารถเลือกได้นะครับ จะถ้าจะใช้เป็นวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ ในที่นี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น custom นะครับ ใน custom เนี้ยมันพอปรับเป็น custom ปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าไอ้ตรง export audio เนี่ยหายไปนะครับ ก็กดติ๊กมันกลับมานะฮะจากนั้นนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ มันจะเห็นว่ามันจะถูกล็อกไว้นะครับคร่าวๆ ผมก็จะติ๊กเปิดมันไว้นะครับ เพื่อเช็คว่าสิ่งที่มันรันอยู่เนี้ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ตรงกับที่ผมต้องการไหมนะครับ ใช้เป็นระบบ P A L นะครับ Profile นะครับ ผมปรับ Profile เป็น High นะครับ แล้วก็ Level เนี่ยนะฮะ ผมปรับ Level ของผมเนี่ยมาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง หรือว่า ห้าจุดสอง ก็ได้นะครับ นี่ผมอมองว่าผมอาจจะลองเอาสุดเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไฟล์มันไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเอาสุดเนี่ยมันสำหรับไฟล์ที่เป็น โฟร์ เค นะครับ ซึ่งผมบอกว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ไม่ต้องการขนาดนั้นนะครับ ผมอาจจะไม่ต้องการคุณภาพที่มันไปถึง โฟร์ เค ขนาดนั้นนะครับ ผมอาจจะใช้แค่ สี่จุดหนึ่ง ก็เพียงพอแล้วนะครับ คือที่ตรงนี้นะครับ ผมปรับ frame rate เป็น ยี่สิบห้า นะครับ เหมือนเดิม ทีนี้นะครับใน bitrate เนี่ยผมจะปรับเป็น วี บี อาร์ นะครับ two pass นะครับ แล้วก็ target bitrate เนี่ยผมจะใช้เป็นยี่สิบนะครับ ผมมักจะชอบใช้เป็น ยี่สิบ นะครับ เพื่อให้เซตค่าให้มันเป็น high bitrate นะครับ แล้วผมก็จะเลือก use maximum render quality เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะฮะ ส่วน audio นะครับ ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ ผมก็จะปรับตรงนี้นะฮะเหมือนเดิมนะครับ audio quality นะครับเป็น high นะครับ แล้วก็ bitrate เป็นสามสองศูนย์นะครับ เดิมนะฮะนี่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็แค่ปรับตรงนี้นะครับวิดีโอนะครับ ให้เป็น เอช สอง สี่ เนี่ย เอช สอง สี่ เป็นไฟล์นะครับ ที่เป็น format ที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับสำหรับตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการสตรีมมิ่งหรือว่าการที่จะคุณจะกด play ใน YouTube หรือ Vimeo ก็ตามทีนะครับ ทีนี้นะฮะส่วนตัว QuickTime ที่เราทำไปเมื่อกี้เนี่ย QuickTime เนี่ยมันเป็นไฟล์คอนเทนเนอร์นะครับ ข้างในไฟล์คอนเทนเนอร์เนี่ยก็จะมีแบ่งไฟล์วิดีโอ codec หนึ่งตัว แล้วก็ audio codec หนึ่งตัวนะครับ นี่ก็แต่ว่า เอช สอง สี่ เนี่ยมันเป็นไฟล์เดียวไปเลยนะครับ เป็น format ของมันเลยนะครับ จะไม่ใช่คอนเทนเนอร์เหมือน QuickTime นะครับทีนี้นะครับผมก็กด queue ไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้มัน run เข้า queue ตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า เอ้ยเนี่ยมัน run เข้า queue มาแล้วนะ จะเป็นตัวนี้จะฮะจะเป็นตัวที่ใช้ Pro Master ของผมนะครับ ตัวนี้ผมไม่เซฟเป็นตัว preset ไว้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ก็ทีนี้ผมสามารถใช้คำสั่ง start queue ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันรันในการ render ตัวนี้นะฮะออกมาเป็นไฟล์ของผมได้นะครับ ผมก็จะรอว่าตัวนี้มันก็จะเสร็จกระบวนการเรียบร้อยนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไฟล์นะครับ quality ที่มันต่างกันเนี่ยนะฮะไซส์ของมันจะต่างกันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ อ่า นี่ก็เป็นไฟล์ที่ผมได้นะครับ ทั้ง สอง ตัวตัวนี้นะครับ จะเห็นว่านะฮะถ้าผมกด preview ดูนะครับ ไฟล์ที่เป็นเอ่อ เอช สอง สี่ นะครับ จะเป็น dot format นะครับ dot เอ็ม พี โฟร์ นะครับ แล้วก็ขนาดไซส์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเมกะไบต์นะครับ ถ้าผมลองเปิดดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลื่นดีนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานบนเว็บนะครับ เพราะว่าเวลาเราขึ้นบนเว็บอีกทีหนึ่งเนี่ย quality นะครับ มันจะโดน drop ลงไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะผ่านการ convert นะครับของเอ่อตัว YouTube นะครับ แล้วก็ Vimeo นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวที่เราใช้ DnxHD กันบ้างนะครับ ขนาดไฟล์นะครับ มันก็จะอยู่ที่ สามจุดแปดหก กิกนะครับ กิกะไบต์นะครับ จะเห็นว่า สามจุดแปดหก กิกะไบต์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าก็ในขณะที่เวลา หนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า Quality ของไฟล์นะครับ เห็นว่าแค่สีนะครับ สีเนี่ยจะต่างกับตัว เอช สอง สี่ เยอะมากนะครับ Quality ของสีเนี่ย depth ความลึก contrast เนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวไฟล์ต้นฉบับเยอะมากนะครับ ดังนั้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราเราจะได้เราลองใช้ตัวนี้กันนะครับ มันจะช่วยให้งานที่ output ออกมาเนี่ยมันดูใกล้เคียงที่คุณอยากจะได้มากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นการใช้งานนะครับ เบื้องต้นในส่วนของการเซต ตัว Export นะครับสำหรับตัว Master นะครับ แล้วก็สำหรับเว็บนะครับ ขอบคุณมากครับ